สำหรับตอนนี้ก็จะขอปรารภเรื่องบุปกรรมของพระมหาสาวกแต่ว่าจะต้องขอย้อนต้นสักนิดหน่อยด้วยเรื่องนี้เว้นกันมานานไม่ได้เอาเรื่องนี้มาปรารภกันสินนานก็รู้สึกว่าจะเฟือ้อเือไป ในตอนก่อนว่าได้ปรารภถึงบรรดาท่านสอสหายคือพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรปราถนายจะออกบวชคือต้องการความพ้นจากความเกิดตอนนี้ก็ขอเริ่มต้นนิดหนึ่งแม้กล่าวว่าในสมัยนั้นท่านสัญชัยปริพาชกอาศัยอยู่ในกรุงราชฤห์ แล้วก็มีบทปริพายชกเป็นบริวารมากเป็นสำนักใหญ่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งสองที่นี้ตกลงกันว่าเราจะบวชในสำนักของท่านสันชัยนั้นต่างก็ส่งมานบห้าร้อยไปได้วยคำว่าท่านทั้งหลายจงเอาเสลียงและรถไปเถิด แล้วก็พร้อมไปด้วยมานบอีกห้าร้อยข้าบทในสำนักขงสันชัยปริพาชกตอนนี้ก็ต้องขออธิบายสักนิดหนึ่งคือว่าสำหรับท่านโมกขลาและภาษาทิบทนี้ความจริงมีบริวารกันคนละห้าร้อยคนเมื <c> ่ <oughs> อมาตัดสินใจว่าจะ,สะแสวงหามโมคขธรรมจึงได้แบ่งบริวารคนละครึ่ง คือคนละสองให้กลับบ้านเอาเสลี่ยงและร้กลับสำหรับบริวารอีกคนละครึ่งคือคนละสองร,รวมไปห้าร้อยเดีกันเข้าไปบวชในสำนักของท่านสันชัยปริภาชกท่านกล่าวว่าจำเดิมแต่ท่านทั้งสองเข้ามาบวชแล้วท่านสันชัยก็มีความเลิศปรดิลา์ ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านโมคนลาและภาษาลิบทเป็นลูกของมหาเศรษฐี <c oughs> ในเมื่อลูกของมหาเศรษฐีมาบวชท่านมหาเศรษฐีที่นก็ต้องมาบรรดาญาติเพื่อนพี่น้องนทั้งหลายก็มาแตสำนักนั้นลาบสกาละมันก็เกิดท่านสัญชัยก็กลายเป็นผู้เลิศปทังลาบปทังยศเหลือเฟือที่จะพึงใช้ แต่ได้ว่าท่านหลายจงจำไม่ให้ดีเมื่อลาบจ่องฆ่าคนโง่ลาบรลยยศนี่ฆ่าคนโง่คนที่เมาได้ลาบเดยยศตั้งสองรายการนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าคนโง่เพราะลาบระยศตั้งสองรายการเป็นโลก,กธรรมน้อมนำให้เราติดผู้ติดอยู่เข้าถึงความทุกข์จะหาความสุขไม่ได้ ลาบและยศั้งสองดาการนี้ไม่เป็นของเที่ยงแท้แน่นอนลาบมันเกิดขึ้นมาได้มันก็เสื่อมได้ยศเขาแต่งตั้งให้เราได้มันก็เสื่อมได้ที่เราต้องมาลำบากกันอยู่ในด้วยการเกิดแบบนี้ก็เพราะว่าในสมัยชาติก่อนๆเราติดอยู่ในลาบในยศถ้าหากว่าเราตัดลาบตัดยศเช่นได้แล้วก็เข้าถึงผู้ความเป็นผู้ประเสรศิฐ นั่นคือตัดโลกกรรมความชั่วไปได้สองอย่างฟังกันต่อไปท่านเดิมสองเรียนในรัฐพิของท่านสันชัยบริภาชกเพียงสองสามวันก็จบเพราะว่าท่านมีปัญญามากเมื่อจบแล้วก็ใคร่ควญดูว่าวิชาของอาจารย์เรามีเท่านี้หรือ ยงได้ถามท่านอาจารย์ว่ารัติที่ท่านรู้นะ่ะมีเพียงเท่านี้หรือครับสิ่งอื่นที่ยิ่งไปกว่านี้มีไหมเนืนเมื่อได้ฟังท่านสัญชัยบอกว่าความรู้ในสำนักนี้นะ่ะมีเพียงเท่านี้ถ้่เธอทั้งสองก็เรียนจบหมดแล้วท่านทั้งสองยื่นมาพากันคิดว่า เมื่อสำนักนี้มีความรู้เพียงเท่านี้ในความรู้ที่เราได้มานี้ก็ไม่ใช่เป็นวิสัยของโมกขธรรมคือไม่ใหญ่ทำเป็นเครื่องพ้นยังเป็นธรรมที่เกี่ยวน้องเนื่องวเดลาบรลยะยศเรินเรินศกถ้าหากว่าเราจะหลงไหลใฝ่ฝันในธรรมเพียงแค่นี้เราก็ไม่มีการพ้นทุกข์เมื่อเป็นอย่างนั้น การประพฤติพรหมาจรรย์ในสำนักของท่านอาจารย์พวกนี้ย่อมไม่มีประโยชน์นี่คนที่มีปัญญาในะท่านคิดกันอย่างนี้นะแรื่วความจริงถ้าเราใช้ปัญญากั่สักอย่างเดียวมันก็หาทางพ้นทุกได้ง่ายคนที่ไม่มีปัญญาใครเขาว่าอย่างไรก็ว่าไปตามนั้นซื้อทัญยาเป็นสําคัญอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการ ขาดทุนในการเกิดต่อมาท่านจึงปรึกษากันว่าเราทั้งสองออกเที่ยวเพื่อแสวงาหาหาโมกขธรรมให้ได้ดีกว่าคําว่าโมกขธรรมแปลว่าทําเป็นเครื่องพ้นจากความตายหรือว่าท่านทั้งสองนี่ก่อนจะมาปรารบความตายเป็นของสําคัญ คิดต่อไปว่าโมกตธรรมนั้นเราไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้จากในสานักของท่านผู้นี้และดำริต่อไปว่าชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากถ้าเราเที่ยวไปยังในสถานที่ต่างๆทั่วราชธานีก็คงจะได้อาจารย์ผู้สแสดงโมกตธรรมสักคนหนึ่งเป็นแน่ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาใครเขาพูดว่าดีที่ไหนท่านก็ไปที่นั่นเขากล่าวว่าสมณ,สมณ,สมณพราสมณพราหมู้เป็นบัณฑิตมีอยู่ที่ไหนท่านทัสสองก็ไปที่นั่นทำสัาากฉา,าคือคุยกันสั่งสมนทนาหาหรืออาศัยการศึกษาเป็นสำคัญ ปัญหาดี่ท่านสองเคเข้าไปถึงนั้นก็ไปถามท่านอาจารย์เหล่าอื่นๆอาจารย์ทั้นหลายเหล่านั้นก็ตอบไม่ได้เพราะนั้นว่าท่านแสวงหาโมกธรรมจ้อาจารย์ทุกสำนักไม่ได้แต่ว่าทั้งสองท่านก็ยังไม่ละความพยายามพยายามหาคนที่แก้ปัญหานั้นให้ได้ พยายามสอบสวนไมทั่วชมพูทวีปคำว่าชมพูทวีปก็เป็นดินแดงของอินเดียเป็นจุดที่เขานิยมเล่นจิตวิทยากันคือฝึกสมาธิเมื่อกลับมายัางที่อยู่ของตนจึงได้ทำกติกากันว่าเราหาคนสอนวิชาเข้าถึงโมกตธรรมให้แกเราไม่ได้แต่ด้วยวตอนนี้ไป เราทั้งสองคนถ้าใครได้บรรลุอมตธรรมก่อนอมะตะธรรมคือธรรมที่ไม่ตายเราทั้งสองจะต้องบอกซึ่งกันและกันนี่เป็นสัญญาเดิมที่ท่านให้กันไว้เมื่อท่านทั้งสองทำกติกาสัญญากันอยู่อย่างนั้นปรากฏว่าเวลานั้นองค์สมเด็จพระพักตรวันบรมศาสดา ก็ทรงสเสด็จทิ้งกรุงราชเจื้อพอดีทรงรับพระเวรุวันมหาวิหารเป็นที่ประทับอยู่จากพระเจ้าพิมพิสารบรมกรษัตริย์ในเวลานั้นท่านพระสัชชิเป็นพระอรหันต์ในจำนวนพระปัญญวัคคีหรือสีทเ้าห้าและก็เวลานั้นมีพระอรหันต์รวมด้วยกันหกสิบเอ็ดอง <c oughs> ดิพระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วท่านได้บรรลุอาานาตผลแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงส่งบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นไปประกาศธรรมให้คนเข้าใจในคุณพระรัตนตรยัยโดยการตำรัสว่าพิกเกวดูก่อนพิสุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เพื่อกนไก่ชนเปอันมากแล้วก็บรรดาท่านพระอัสชิเมื่อไปประกาศประาศาสนาก็กลับไปยังกรุงราชฤกษ์ในวันรุ่งขึ้นท่านถือบาจีวรเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบินบาทแต่เช้าวตโตรลำดับนั้นท่านอุปติสสะปริพาชกหรือที่เราเรียกกันว่าประสารีบท เมื่อทำพัตกิจคือฉันข้าวตอนเช้าแล้วก็เข้าไปยังอารามของปริพาชกยังไม่ทันจะถึงพบพระมหาเทระจึงคิดว่านักบวชเช่นนี้เรายังไม่เคยพบเลยคือแต่งตัวแบบนี้ยังไม่เคยพบที่สูรูปนี้คงจะเป็นผู้หนึ่ง ในบรรดาผู้ที่เป็นพระอระหันต์หรือว่าเป็นผู้บรรลุอารหัตธรรอรหัตมรรคในโลกเพราะว่าดูจริยาการเดินไปเดินมาแกันคู่ซ้ายคู่แข้งแกว่งซ้ายแกว่งแข้งขวาการทอดจากสุและดูน่ารักน่าชมมีการสงบสง,งียมมีการสมรวมเป็นอย่างดี ยังพึงต่อไปว่าชะไหนหนอเราจึงได้จะมีโอกาสเข้าไปหาที่สูรูปนี้เมื่อท่านคิดอย่างนั้นแล้วจึงได้เข้าไปถามว่าท่านผู้มีอายุท่านบทอุทิศเฉพาะใครใครเป็นศาสดาคือคือเป็นคำว่าศาสดาเปลวครูใครเป็นศาสดา,อาสอนท่านหรือว่าท่านชอบใจในธรรมะของใคร ตามพระบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าลำดับนั้นความปริวิตกนี้ได้มีแกเขาว่าในการนี้ไม่ใช่การที่จะถามปัญหากับวิสุรูปนั้นความจริงในตอนก่อนเขาคิดนะคิดว่าจะถามปัญหาเพราะว่าวิสุรูปนี้กําลังเข้าไปสู่และแวกบ้านเพื่อบิณฑบ,บาตถ้าอะไรก็ดี เมื่อเราสแสวงหาโมกธรรมที่คนผู้ต้องการรู้แล้วควรจะติดตามพิสูรรูปนี้ไปข้างหลังเมื่อท่านติดตามเข้าไปเห็นพระมหาเทระบินทบาทแล้วไปไปสู่สอกาศแห่งใดแห่งหนึ่งหมายความว่าไปสู่ที่ว่างและก็ทราบความที่พระเทระนั้นประสงค์จะเพียงนั่ง ยิ่งได้จัดตั้งของปริพายชกสำหรับถวายสำหรับตนถวายนี่ดูบรรยายของท่านดีนะฟังไปแล้วก็คิดตามไปด้วยว่าสำหรับคนดีเนี่ยก็ทำกันแบบนี้แล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไม่ใช่สัญญาอย่างเดียว เรืนชื่อว่าถ้าเราต้องการสแสวงหาโมกธรรมทําเป็นเครื่องพ้นถ้าเราไม่เข้าใจในสำนักใดเราก็ไปสำนักส่วนใดส่วนหน,นึ่งแต่การฟังต้องใช้ปัญญาคุยกันต่อไปในเวลาที่ท่านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วได้นี่ฟังให้ดีนะท่านพระสารีบุตรจัดตังให้พระอัศชินั่ง แล้วก็รอทั้งเวลาฉันเสร็จนี่ฟังมันาตินี่ดีความจริงนี่เรามักจะพบกันเสมอๆคนที่จะมาหาพระก็ถือเอาแต่ใจของตนเป็นสำคัญถือว่ารีบบ้างธุระบ้างด่วนบ้างเขาถือว่าพระเป็นคนรับใช้ของเขาคนประเภทนี้ไปหาพระคราวไรก็ที่ว่าเขาก็หานรกใส่ตัวเขาคราวนั้น สำหรับคนดีต้องดูตัวอย่างพระสารีบุตรเป็นสำคัญในเมื่อเวลาคุยนต่อไปเวลาที่ท่านฉันเสร็จแล้วก็ได้ถวายน้ำในคนโถของตนแก่พระเถระทั้นทำอาจาริยวัดคำว่าอาจาริยวัดปฏิบัติในอาจารย์เอง อย่างนั้นแล้วจึงนี่ทำปฏิสิทธิิสันถานอย่างจับใจกับพระเถระคำว่าปฏิสันถานก็คือพูดด้วยาจอ่อนน้อมสแสดงถึงความเคารพซึ่งชาเพื่อพระเถระฉันเสร็จแล้วจึงด้เรียนถามอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุอินทรีย์ของท่านคือร่างกายของท่านนิพองสายนักผิวพันบริสุทธิ์ปุผ่อง ู้มีอายุท่านบวชอุทิศเฉพาะใครใครเป็นาศาสสดาสอนท่านหรือท่านไว้ชอบใจทมของใครพระเถระคือพระสัชชิคิดว่าท,ท่านเป็นอรหันต์ท่านก็ฉลาดถ้าไม่โง่หนักดานเหมือนกับคนบางคนเห็นท่านนั้นหลายเห็นว่าบางทีคนบางคนนี่เขามาหาผมนี่เข้ามาเป็นนายผมบ้างเป็นพ่อผมบ้าง มาถึงเขาก็อยาเอาแต่ธุระของเขาคนประเภทนี้มาพบพระเมื่อไรรงนั้นั้นสำหรับพระสัททนาสชิก็มาดำริว่าพระท่านฉลาดธรรมดาว่าปริภายตนนี้ย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนาเราจะแสดงความทธรรมลึกซึ่งในพระศาสนาแก่ปริพาชก เมื่อแสแดงความที่ตนเป็นผู้บวทใหม่จึงกล่าวว่าผู้มีอายุเราเป็นผู้ใหม่บวทในศาสนานี้ไม่นานเพิ่งจะมาสู่สำนักพระธรรมวินัยนี้เราจะไม่สามารถที่จะแสแดงธรรมโดยพิสดารก่อนนี่ดูความฉลาดของท่าน ่านบริพาชกเรียนว่าข้าพระเจ้าชิวปฏิสะขอพระผู้เป็นเจ้ากล่าวตามสามารถเถิดกรับจะน้อยก็ตามจะมากก็ตามข้อนั้นเป็นภาระของข้าพเจ้าเพื่อจะแทงตลอดโดยในหนึ่งร้อยบ้างหนึ่งพันบ้างเมื่อท่านปรารบคือกล่าวกับพระสิชิยอย่างนี้แล้วจึงได้ตรสกล่าวว่า เรื่องคุณเจ้าจะกล่าวมากหรือน้อยก็ตามขอเรื่องอาาอคุณเจ้าจงกล่าวเถิดจงบอกแกเข้าไเจ้าแต่ใจความเท่านั้นเข้าพเจ้าต้องการเพียงใจความจะต้องการทำพยัญชนะให้มากไปเพื่อประโยชน์อะไรฟังแล้วก็จำนะครับเรื่องมัญญาตาของพระสารีบุตรนี่กับจริยาของพระสัชิ จำแล้วก็พึงประพฤติปฏิบัติตามความดีที่เราศึกษาคนนำไปใช้ย่านำทางจะนำความเลวที่มันเป็นภัยสำหรับตนมาใช้เมื่อท่านพระสารีบุตรเรียนอย่างนั้นแล้วพระมหาเทระจึงกล่าวว่าทำเหล่าใดมีเหตุเป็นแดงเกิดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสงตัดเหตุแห่งธรรมนั้น ได้เหตุแห่งความดับแห่งธรรมนั้นพระมหาสมปณะมีปกติรัสอย่างนี้ธรรมที่กล่าวโดยย่อนี้เพิ่งทราบว่าเป็นอริยสัจแต่ว่าท่างกล่าวย่อจริงๆโดยอัดเพื่อให้ปริภายชชกคือภาษาที่บทคิดเอาเองเมื่อราษาที่บทได้ฟังเพียงสองบทต้นเท่านั้น ก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปฏิผลตอนนี้พวกเราก็ต้องคิด <c oughs> ทำไมยังคิดว่าฟังทำนิดเดียวทำไมยังได้ประโสดาปฏติผลเพราะว่าท่านฟังแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาไปด้วยไม่ใช่ฟังศัก์แต่เพียงว่าฟังแล้วดังบอกว่าเมื่อบรรลุพระโสดาปฏติผลถึงพร้อมไปได้ในพันหนึ่งคือปัญญามากมีความฉลาด พิจรารณาได้รอบรอบแต่ฉันนยกว่าในอริยสัจท,ทั้งหมดครอบงามจิตพระเทระยังสองบทนอกนี้ให้จบลงไปในเวลาที่เขาเป็นประสดาบันเขาเป็นประสูดาบันแล้วเมื่อคุณวิเศษอันสูงยังไม่เป็นที่ไปอยู่หมายความว่าเมื่อได้ประสูดาบัน คำว่าเขานี่เพราะว่าตามบาลีนะบาลีถ้าว่าเขาพราะว่าเขาตามเป็นขอย้อนสนิทจะเป็นถ้อยคําที่ไม่เหมาะสมในเวลาที่ภาษารี่บทเป็นประสูนาบันและท่านเป็นประสูนาบันแล้วเมื่อคุณวิเศษสูงอันชั้นสงูงยังไม่มียังไม่เข้าถึงคือความเบื่อหันก็คาดว่า เหตุในเหตุในสิ่งนี้จะพึงมีจึงเรียนกับพระเถระว่าท่านเขารับท่านไม่ต้องขยายวาธรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราประทับอยู่ที่ไหนพระเถระจงนด้ตอบว่า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงเสด็จประทับอยู่ที่พระเวฬรุวันท่านท่านภาษาดีบทจริงเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้จเจริญถ้ากระนั้นขอท่านโปรดร่วงหน้าไปก่อนเถิดกระผมยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งและกระผมทั้งสองพร้อมด้วยเพื่อนคือผมด้วยเพื่อนด้วย ได้ทำกรีิกาสัญญาแก่กันว่าผู้ใดได้บรรลุอมตะธรรมก่อนผู้นั้นจงบอกแก่กันแกรผมจะเพื่องปฏิญาณน,นั้นแล้วจะพาสหายไปสำนักขระองค์สมเด็จพระผู้มีพระพคาจ้าตามทางที่พระคุณเจ้าได้บอกนะัแล้วดังนั้น <c oughs> เมื่อกล่าบจบก็หมอบกราบแทบท้าทังสองของพระมหาเถระด้วยเบญจางขบดิษฐ์ทำบัทัาาทกษ์เสีงคือเวียนขวาสามรอบ <c oughs> แล้วก็รัตนาประเทระกลับไปท่านได้บ่ายหน้าไปสวสมของปริพาชก <c oughs> <c oughs> แล้วก็ได้พบท่านโกริตะคือพวกกันลา เห็นเขาแต่ไกลยังได้คิดว่าวันนี้สีหน้าสหายของเราไม่เหมือนในวันอื่นๆ <c oughs> คงยะได้บรรลุอามาตะธรรมโดยแน่แท้จึงได้ถามการบรรลุอามะะธรรมแม้แท้าอุปติสาะหรือว่าภาษาดีบทนั้นก็ยอมรับว่าเออเพื่อนอามาตะธรรมเราได้แล้ว ได้พาสิกขาน่้นแก่พระโกติติตะคือได้พูดกล่าวคาถาแก่พระโกริตตะคือโมคลาว่าทำใดมีเหตุเป็นแดงเกิดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและเหตุแห่งความดับคุณธรรมเหล่านั้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ ท่านกล่าวคําเพียงเท่านี้พอจบก็ปรากฏว่าท่านโกดีตะหรือมุกขลาก็ได้สมเร็จพระสูนดาบันเหมือนกันยังได้กล่าวว่าสหายข่าวว่าพระศาสดาของพวกเราอยู่ที่ไหน <c oughs> ท่านอุปริสาดิสานิบุตรที่ได้กล่าวว่าข่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอ,อยู่ที่พระเวดุวันถ้าเช่นนั้นสหายท่านกับเรา จะต้องไปเพื่อข่าวนี้เราได้จากท่านพระสัชชิอาจารย์ของเราบอกไว้แล้วในโกรรตาจึงบอกว่าสหายท่ากันนั้นเราก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเถิดนี่สำหรับตามพรมบาลีเรื่องกล่าวว่าก็ธรรมดาพระสารีบุตรเทระนั้นเป็นผู้บูชาจารย์แม้ในการทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นยิงกล่าวกับสหารนว่าสหายเราจะบอกอมตะธรรมที่เราทั้งสองได้บรรลุแล้วแก่ท่านสัญชัยปรีภาชกผู้เป็นอาจารย์ของเราบ้างท่านรู้อยู่ก็จะได้แทงแตลอดเมื่อไม่แทงแตลอดก็ชื่อว่าพวกเราและเชื่อพวกเราแล้วก็จะไปสํานักของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพนดับธรรมเทศนาของพระพุทธเจา้าบุคคลทั้งหลายแล้วเพดับพระธรรมเทศนาของพุทธบคุคคลทั้งหลายแล้วจะทําการแทงตลอดซึ่ัมรรคผลนี่เป็นการดําริของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระสารีบุตรนี่เป็นผู้หนักไม่ได้ความกตัญญูกตเวท,ทีความจริงตอนนี้นี่ผมกล่าวซ้ําตอนก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมก็เพลิดเพลินไเหมือนกันคือนานแล้วไม่ได้ใช้เพิ่งจะมาใช้วันนี้ที่กล่าวซ้ําแล้วก็ต้องขออภัยด้วยในลําดับนั้นท่านทั้งสองก็ได้ไปสู่สํานักของท่านสันชัยพอท่านสันชัยเห็นเข้าจึงถามว่าพ่อทั้งสองพวกพ่อได้ใครสแสดงทมที่ที่ชื่อว่าไม่ตายแล้วหรือ ท่านสหายท่นสองก็กล่าวเรียนว่าได้แล้วขอรับท่านอาจารย์พระพุทธเจ้าทรงบติขึ้นแล้วในโลกพระธรรมบัติขึ้นแล้วแล้วก็พระอริยสงฆ์ก็บตชขึ้นแล้วท่านอาจารย์ประพฤติทธรรมเปล่าไร้สาระเชิญท่านอาจารย์มาเถิดไปกับเราพวกเราทั้งหลายจะพาท่านอาจารย์ไปสำนักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ความจริงฟังแล้วก็น่าเจ็บใจท่านสัญชัยแ็นอาจารย์ใหญ่แต่ถูรู้สิทธิ์ประนามแบบนั้นแต่ความจริงที่พูดพูดพูดแตความหวังดีพูดแบบตรงไปตรงมาท่านสัญชัยยังกล่าวว่าท่านเอาสอนงจงไปเถิดฉันไม่ไม่สามารถจะไปได้ท่านสอนสหาย,ยังถามว่าทําไมล้วก็รับท่านอาจารย์จยึงไปไม่ได้ ท่านสัญชัยยังกล่าวว่าเราเที่ยวไปเป็นอาจารย์ของมหาชนส่วนมากุดแล้วการอยู่อันเป็นอันเตวาสิก์คือเป็นลูกศิษย์ของคน,คนอื่นนั้นเราไม่สามารถจะทำได้เพราะว่าการเป็นลรกศิษย์เขาก็เช่นกับเกิดนี่เกิดความไหวแห่งน้ําในตุม่มไม่ความตามธรรมดาน้ําในตุ่มนี่มันนิ่ง เวลานี้แปาารใจเขาใหญ่โตดีแล้วถ้าไปเป็นลูกศิษย์เขาเข้าก็จะเหมือนก้นน้ําในตุ่มที่มันกระเพื่อมเราไม่สามารถจะเป็นลูกศิษย์ใครของใครได้แล้วนี่เป็นมาณทิติของท่านสันชัยปรีภาชกจะคุยต่อไปมันก็ไม่ไหวเวลาหมดเสียแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ต่อกันใหม่ขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่ท่านอันหลายผู้สันดับแล้วสวัสดี